สวัสดีครับสำหรับคลิปตัวนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการ add Line Ad แบบ Event Tracking ด้วย Google Tag Manager นะครับ และ Google Analytics จะใช้ร่วมกันนะครับ Add Event Tracking Line Ad Event Tracking คืออะไรนะครับ Event Tracking คือการ track เอาง่ายๆว่า track พวกปุ่ม add Line Ad หรือว่ากดปุ่มดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ดาวน์โหลด Catalog พวกนี้นะครับ หรือว่าถ้าพูดในเชิงลึกเนี่ยก็คือการ track อะไรที่มันไม่ได้มีการเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์ภายในเว็บไซต์ของเรานะครับ อย่างเช่น ถ้าเราสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าสินค้าเนี่ย แล้วเราก็กดเช็คเอาท์จ่ายตังค์เนี่ยครับ ปกติเนี่ยมันก็จะส่งไปที่หน้า thank you page ถูกไหมครับ หน้าขอบคุณหน้ายืนยันการสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสำหรับประเทศไทยเนี่ยบางครั้งเนี่ยลูกค้าหลายรายเนี่ยไม่ได้สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์นะครับ ก็จะมา add Line Ad ก่อนเพื่อพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราจึงต้องใช้แบบ Event Tracking นั่นแหละ เพื่อ track การ track ที่เป็นลักษณะประเภทพวกนั้นนะครับ ทีนี้ขั้นตอนโดยคร่าวๆนะครับ การทำเนี่ยก็จะมี สี่ ขั้นตอนด้วยกันก็คือเอ่ออันดับหนึ่งเนี่ยเราต้องเซต Google Tag Manager เซต Line Ad Tracking ขึ้นมานะครับสองเนี่ยก็คือเราจะเข้าไปที่ Google Analytics แล้วก็ไปทำ Goal Setup นะครับ ข้อสามเนี่ยก็คือเราต้อง link AdWords กับ Google Analytics เข้าด้วยกันนะครับ ข้อสี่เนี่ยเราต้องเข้าไปที่ Google AdWords แล้วก็ไป Import Goal จาก Google Analytics เข้ามายัง Google AdWords นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมจะขอแยกเป็นสี่คลิปวิดีโอเลยนะครับ แยกเป็นสี่คลิปวิดีโอเลยเพื่อเอ่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยเราจะมาทำขั้นตอนนี้กันนะครับ Google Tag Manager Line Ad Setup นะครับดอกจันไว้ก่อนเราทำวันนี้นะครับอ่าเริ่มเข้ามาที่ Google Tag Manager ปุ๊บ ก็กดคลิกเอ่อโทษครับกด variables นะครับ กด variable เสร็จปุ๊บให้เรากด config กด config เสร็จปุ๊บให้เราเลื่อนลงมาตรงแถวๆนี้นะครับ ตรงคลิกเนี่ยครับเอ่อซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าของคนอื่นๆเนี่ยของท่านอื่นๆที่ดูอยู่เนี่ยถ้ายังไม่เคยเข้ามาเลยเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่ได้ถูกติ๊กอยู่นะครับ ให้เราติ๊กที่ ให้เราติ๊กบวก ให้มันติ๊กเลือกเนี่ยตัวคลิก ยู อาร์ แอล นะครับ ติ๊กเลือกตัวคลิก ยู อาร์ แอล ถ้าของทุกท่านจะไม่ได้เลือกอยู่ให้เลือกเป็นคลิก ยู อาร์ แอล ถ้าสมมติใครเลือกอยู่แล้วก็แสดงว่าทำถูกแล้วนะครับ ไม่ต้องแก้อะไร ก็สุดท้ายแล้วให้เป็นติ๊กถูกนะครับ อ่าก็ปิด เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อมาให้เราไปกดที่ Overview อีกทีหนึ่งแล้วกด New Tag นะครับ กด New Tag New Tag Tag Configuration นะครับ เลือก Universal Analytics นะครับ เลือก Tag Type เป็น Event แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เป็น Line Ad ให้หมดเลยปึ๊บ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 นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เลือก Google Analytics Setting ที่ทำไว้ตั้งแต่คลิปวิดีโอตัวที่แล้วนะครับ อ่า ตึดตึดตึดทีนี้ triggering เนี่ยก็ให้ไปบวกตรงนี้เพิ่มนะครับ บวก new trigger trigger เพิ่ม แล้วก็กดตรงดินสอนี้เพื่อ edit นะครับ กดปุ๊บเนี่ยให้เลือก all element นะครับ แล้วเลือก some click แล้วก็เลือก click ยู อาร์ แอล แล้วทีเนี้ย step ต่อมาเนี่ยเราต้องไปก๊อปลิงก์ของรูปเรามานะครับ ก็คลิกขวาแล้วกดคัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับ ถ้าใช้ Google Chrome ก็กดคัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับ เบราว์เซอร์อื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าถ้าเป็น Chrome ภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า copy link เอ่อ image address น่าจะอะไรประมาณเนี้ยครับ copy image address น่าจะประมาณเนี้ยอ่าก๊อปมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เซฟนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อ add line at test test นะครับ ของทุกท่านก็ไม่ต้องพิมพ์ test test หรือ test เดียวก็ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ เพราะว่าอันนี้ผมสร้างหลายทีละ เดี๋ยวจะงงนะครับ จะได้รู้ว่าผมเดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะต้องมาลบอันไหนออกนะครับ สุดท้ายก็กดเซฟนะครับ แล้วก็เอ่อตั้งชื่อแท็กของเราให้จำได้นะครับ ผมก็ตั้งชื่อ add line at test อีกเช่นเดิมนะครับ เพราะว่ามีหลายตัวละ แล้วผมก็กดเซฟนะครับอ่าเซฟเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ขั้นตอนต่อมาเนี่ย เราจะมา test ว่าเราทำถูกต้องหรือเปล่านะครับ ให้เรากด preview กด preview เสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรา หน้าไหนก็ได้นะครับ ที่มีรูปนี้อยู่นะครับ แล้วเรากด refresh refresh เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นแท็บด้านล่างนี้มานะครับ ให้เราเช็คว่าถ้าเราคลิกที่ปุ่มนี้แล้วเนี่ย ถ้าเราคลิกที่ปุ่มนี้เนี่ย ไอตัว add line at test เนี่ย มันต้องเด้งขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะแปลว่าถูกต้องนะครับ อ่าเดี๋ยวจ้องดีๆนะครับ จ้องตรงที่เมาส์นี่ชี้อยู่อย่ากระพริบตานะครับ หนึ่ง สอง สามปุ๊บเนี่ยเด้งขึ้นมาหมดเลย ทั้งแผงเลยนะครับ อ่าดูทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สามปุ๊บ อ่า เด้งขึ้นมาหมดเลย แปลว่าอันเนี้ยถูกต้องละนะครับ การ recheck ครั้งสุดท้ายเนี่ย เออเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อ เราต้องกด publish ขึ้นไปก่อนนะครับ กด submit ตัว Google Analytics เออ โทษครับ ตัว Google Tag Manager ชุดปัจจุบันเนี่ยขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วเราจะไปเช็คใน Google Analytics ได้นะครับ วิธีการก็คือกลับมาที่ Google Tag Manager แล้ว Leave Preview Mode นะครับ แล้วก็ให้เรากด submit ปุ๊บ แล้วก็ตั้งชื่อเวอร์ชันไป แล้วก็กด publish and create version นะครับ แค่นี้ครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยละ ทีนี้การ recheck ขั้นสุดขั้นสุดท้ายเนี่ยก็คือให้เราเข้ามาที่ Google Analytics ของเรานะครับ แล้วเข้ามาที่แท็บ Real Time แล้วก็ Event แท็บ Real Time แล้วก็ Event แล้วก็ เออจะมี ถ้าเราทำถูกต้องเนี่ย เวลาเราไปกดปุ่ม Add Line Ad ในเว็บเราเนี่ย กดอีกทีนึงนะครับ ลองกดอีกทีนึงแล้วมันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ก็แปลว่าถูกต้องเรียบร้อยละ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยไม่ว่าหน้าไหนๆนะครับ ที่มีปุ่มที่เป็นรูปนี้อยู่นะครับ มันก็จะ track ได้ทุกปุ่มเลยนะครับ track ได้ทุกปุ่มในเว็บไซต์เลยที่ใช้รูปลิงก์เดียวกับที่เรา add เข้าไป ที่เราคลิกขวาแล้ว Copy มาเนี่ยนะครับ ถ้า หน้าไหนเนี่ยมีปุ่มที่ใช้รูปนี้อยู่เนี่ย ก็จะ track ได้หมดเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ จบขั้นตอนที่หนึ่งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้